นะคะประมาณ สิบ นาทีด้วยกันก่อนที่เราจะปิดกิจกรรมทั้งหมดนี้ยังมีเวลานะคะสามารถที่จะถ่ายภาพได้ใครถ่ายภาพเสร็จแล้วนะคะใครร่วมกิจกรรมต่างๆเสร็จแล้วนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่ถึงแม้จะเป็นวันแรกค่ะแต่ก็ให้ความสนใจกิจกรรมกันอย่างล้นหลามเลยนะคะทำให้รอบเข้าชมพิพิธภัณฑ์ของเราทุกรอบแปดรอบเต็มทุกรอบขอบคุณจริงๆนะคะที่ให้ความสนใจนะคะฝากกิจกรรมไว้ด้วยนะคะวันนี้เหลือเวลาอีกสิบนาทีค่ะเยี่ยมชมนิทรรศการสวนแสงได้เลยส่วนถ้าใครจะเดินทางกลับบ้านก่อนกลับบ้านอย่าลืมนะคะตรวจสอบสัมภาระของท่านด้วยนะคะว่าลืมสัมภาระหรือไม่การเป็นต้นไปวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวยเนาะ